สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับเสกสรรอาสายศกับสวนองุ่นวรสุธานะครับ จากที่เราห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูองุ่นสายพันธุ์ S สี่สิบแปด นะครับ ที่ผมสะสมอาหารไว้ครบ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ วันนี้มันจะเป็นยังไงกันบ้างเรามาดูกันนะครับ พร้อมที่จะให้พรุนนิ่งได้หรือยังนะครับ ตามมาครับ เข้าไปดูในแปลงที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็น องุ่นสายพันธุ์ S สี่สิบแปด นะครับ หลังจากที่สะสมอาหารไปแล้ว ยี่สิบ วันนะครับ มาดูกันว่ามันพร้อมที่จะ พรุนนิ่งได้หรือยังนะครับ นี้เดี๋ยวผมพาชมเดินดูรอบๆก่อนนะครับ ลงที่หนึ่งนะครับ สายพันธุ์นี้ก็ค่อนข้างที่จะ บอบบางกับพวก เชื้อราแล้วก็พวกราน้ำพงน้ำค้างอะไรอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็สะสมไปแล้ว ยี่สิบ วัน ก็คาดว่าถ้าดูตามสภาพใบแล้วก็สภาพกิ่งแล้วก็คาดว่าคงจะพร้อมที่จะให้เราได้พรุนนิ่งได้นะครับพรุนนิ่ง นะครับ ดูตาก็เริ่มตูมๆขึ้นมาแล้วนะครับนะครับ ตาองุ่นก็เริ่มตูมตูมขึ้นมาแล้ว น่าจะพอให้เห็นลูกได้บ้างนะครับ นะครับ อันนี้ใบก็น่าจะ แห้งกรอบ ไปเกือบหมดละครับนะครับ หลดร่วง ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะละครับนะครับ นี่นะครับ อ่าก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวผมพามาเช็คนะครับว่าอ่าหลักการในการเช็คว่าองุ่นสายพันธุ์นี้ อ่าเราจะต้องดู ยังไงบ้างนะครับ เราถึงจะรู้ได้ว่าเขาพร้อมที่จะพรุนนิ่งหรือยัง นะครับ มาครับสิ่งที่เราจะต้องเช็คนะครับ ต้องตรวจสอบนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็คือดูที่กิ่งของมันก่อนนะครับ กิ่งขององุ่นของเราที่เราสะสมอาหารไว้นะครับ ว่าตอนนี้เขาเข้าสีเป็นสีน้ำตาลเข้มหรือยังเนี่ยครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่า ตอนนี้กิ่งองุ่นของผมเนี่ยครับ เข้าสีเป็นสีน้ำตาลเข้มละ นะครับ ตาก็เริ่มตูมๆขึ้นมานะครับ ตาก็เริ่มตูมขึ้นมานะครับ เห็นได้ชัดนะครับ จะเห็นชัดนิดนึง ตาจะเริ่มตูมขึ้นมานะครับ เข้าสีน้ำตาล เกือบทั้งหมดนะครับ ตาก็เริ่มตูมขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราจะต้องเช็คนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ที่เราจะต้องเช็คเลย สิ่งที่สองนะครับ เราดูสภาพใบนะครับ ใบของเราจะต้องกรอบนะครับ อันนี้ ใบก็ดูแล้วก็ หลุดร่วงนะครับ หลุดร่วงมาแล้วใบก็น่าจะกรอบพอสมควร อ่า สังเกตได้ง่ายเราขยำดูได้ครับ ขยำได้ นะครับ จะได้ยินเสียง นะครับ ได้ยินเสียงชัดเจนว่าอ่าเขากรอบมากเลย นะครับนะครับ ใบเขากรอบ นี่เป็นสิ่งที่สองนะครับใบจะต้องกรอบนะครับแล้วก็สิ่งที่สามนะครับที่เราจะต้องดูนะครับคือใบเขาก็จะเริ่มงุ้มนะครับนะครับใบจะเริ่มกรอบแล้วก็งุ้ม นะครับใบก็จะหลุดร่วง นะครับเช็คสามปัจจัยนี่นะครับนะครับ เช็คสามปัจจัยนะครับแล้วก็ ต้องดูด้วยว่ายอดเขาหยุดเดินหรือยังนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะสังเกตว่ายอดเขาจะไม่เดินนะครับยอดเขาจะหยุดเดินแล้วนะครับใบก็จะเริ่มร่วง ระนาวอย่างนี้นะครับอันนี้แสดงว่าเป็นสัญญาณที่ดีว่าอ่าเราสามารถที่จะพรุนนิ่งได้แล้วนะครับเห็นไหมครับบางอันนี่เริ่มแตกช่อใหม่แล้วนะจะเริ่มแตกช่อใหม่แล้วครับถ้าเราไม่ชิงพรุนนี้เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นใน ถัดไปนี้เราต้องเริ่มชิงพรุนได้แล้วนะครับเพราะว่ากิ่งพร้อมตาพร้อมดอก ใบพร้อมนะครับอันนี้ถือว่ามีค่อนข้างที่จะพร้อม สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากที่จะพรุนนิ่ง นะครับอ่าลงมาดูต้นให้นิดนึงนะครับเห็นไหมครับเรางดน้ำไปแห้งสนิทนะครับ แห้งสนิทเลย ไม่มี น้ำเลยนะครับ นี่นะครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ผมพาไปสำรวจแล้วก็พาเราเช็ค องุ่นนะครับสายพันธุ์ S forty-eight นะครับที่ผมได้งดน้ำไปแล้วยี่สิบวันเช็คดูสภาพความพร้อมอยู่สามจุดนะครับก็ดูที่กิ่งนะครับก็ต้องเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับกิ่งสีน้ำตาลเข้มมี ยอดมีตาดอกที่ตุมๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสิ่งแรกที่เราควรจะเช็คนะครับว่าเขาได้สะสมอาหารมีตาดอกอะไรตูมขึ้นมาไหมพร้อมที่จะพรุนนิ่งไหมนะครับนี่คือสิ่งที่หนึ่งนะครับสิ่งที่สองก็สังเกตที่ใบนะครับใบจะต้องกรอบนะครับใบจะต้องกรอบนะครับใบจะต้องกรอบแล้วงุ้มนะครับ งุ้มพร้อมที่จะอ่า ร่วงนะครับก็ก็จะสังเกตเห็นว่าใบองุ่นที่ผม สะสมอาหารไว้นี่งดน้ำไปแล้ว ยี่สิบวันนี้ใบร่วงระนาวแล้วนะครับพร้อมที่จะพรุนนิ่งแล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่สามก็คือยอดจะต้องหยุดเดินนะครับอันนี้เป็นตัวสำคัญนะครับถ้ายอดไม่หยุดเดินนี้เราพรุนนิ่งไปก็อาจจะได้ผลผลิตที่ไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นสามปัจจัยที่เราควรจะเช็คก่อนที่เราจะพรุนนิ่งนะครับอันนี้คาดว่าวันพรุ่งนี้ผมก็คงจะต้องพรุนนิ่งได้แล้วนะครับตอนนี้ครบยี่สิบวันแล้ว นะครับก็ประมาณสามสัปดาห์ นะครับกว่าๆนะครับก็นำไปประยุกต์ใช้กับสวนองุ่นของท่านนะครับวันนี้ก็ผมก็คงฝากท่านลองไปปรับประยุกต์ใช้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแล้วก็สวนองุ่นวรสุธานะครับเจอกันในคลิปถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ